ของชื่อเจ้า อันสองทางนี้ของข่อยเอาแต่ของข่อยนี่
เอาอันอันน้อยบ่อันอันน้อยไปเติมน้ำบ่
อันน้อยสองร้อยอันใหญ่สามร้อย
เต็มถังเท่าไหร่ เต็มถังสี่บอกสี่หา
สี่
ใช่คอยเลยค่อยๆขี่เมื่อกี้ตัวลงตัวเลืองอยู่อย่างขอยอย่ามันลม สวัสดีพี่น้องป้องปายสไนเล่นะคะวันนี้กับน้องผึ้งน้อย คิ้วแตกนะคะวันนี้ ทำงานบ้านได้มือนี่เป็นคนดีของสังคม <laughs> แก๊สบ่ได้เติมแก๊สเบิร์ดเป็นเป็นอาทิตย์ละค่ะ จนเราผู้จัดการส่วนตัวได้ไปเติมให้ ขอบคุณน้ำมันเต็มถังด้วยนะคะ ก็มาเติมเต็มถังว่าจะได้
แค่กระเทียมทาง
จะได้เส้นไว้
อืม
เดี๋ยว
แค่เอ่ยเพิ่นรวยมันไปใส่พี่
อืม ฮะ
ต้องเอาลง
มันกับตัวเลงตัวเลงไม่พูดแหละ
เธอก็ต้องไปไปทางผุนตัวมันจะย่างขามไปทางไหนล่ะ
ก็เอาลงนี่ก็ได้นี่จังย่อไป
อันแล้วแต่เอาไว้นี่จะหามไปดูสองคนดิ
มันเข่าจำบากอยู่หมอขลังนะ
ก็จะสมบูรณ์ใช้ให้ทางไหนสั่น
ก็เอาลงไว้นี่ฉันฟอร์ถึงมองใด
ตู้นี้มันก็จะได้เขียนไปคือตอนตอนสู่
เออเอาไปข้างหลังมันออกเนี่ยบอยเพิ่นเอาให้เพิ่นถอยรถอันนั้นออกให้รถรถอันรถดำนะ เพิ่นอยู่หันอยู่บ่แม่ยายแจก ผู้ขับรถดำ
ไป
ใส่เพิ่นตู้รูดออกไปฟังพูนให้นะ เออรถกุญแจรถอยู่ใส่ซะ เออมันดูสวยพี่น้องค่ะวันนี้นะคะน้องผู้น้อยก็ได้ว่าจัดการสัตเอาเกี่ยวกับบ้านนะคะวันนี้นะคะทำให้บ้านดูแบบใหม่สวยงามนะคะต้อนรับปีใหม่ครับพี่น้องค่ะต้อนรับแบบว่าการจัดงานปีใหม่ที่บ้านนะคะพี่น้องค่ะ เอาหมอลำโมรถยี่สิบเจ็ดคณะนะคะวัสิละอยู่บ้านนี่ล่ะ เอาพวกเกียร์ปากกาเกียร์บันนี้ วันนี้เราจะไปไหนคะวันนี้เราจะมีแพลนว่าจะไปเซ็นสัญญานะคะทุกคนค่ะสัญญาหมอลำ
หาบ่ได้แต่งแต่งหน้า
ก็จะได้แต่งหน้านะคะดิฉันว่าจะทาแป้งอันนี้เพิ่งอาบน้ำเสร็จแล้วก็แต่งตัวสะสวยนะคะยังไม่ได้แบบทาครีมทาอะไรเลยนะคะทุกคน ไม่เต๋อ เออถ้าสีบ้านใหม่นะคะแล้วกับ ซ่อมแซมบ้านปรับปรุงบ้านใหม่นะคะประตูก็ห่างแล้วนะคะไม่สามารถเปิดประตูได้นะคะดิฉันกำมลออกหน้าต่างนะคะ ประตูเป็นหมากลอยนะคะพี่น้องค่ะ อืม
ซื้อใหม่ด้วย
ต้องซื้อใหม่นะคะซื้อซื้อลูกบิดใหม่ บิดเลยเอวเลยเอวเลยเอวอยู่ออกกับบ่ได้ ดิฉันจะทายเบิ่งพี่น้องค่ะว่าทาสีบ้านใหม่ทำไมให้มันดูแบบเออใหม่นะคะพี่น้องค่ะ
คือมันมีแต่เซียนที่ออก
ถ้าได้สีใหม่นี่จะสวยมากเลยได้สีนี่
ที่แบบเนี้ย
เออชอบสีบันไดตัวนี้มาก
ตัวแพงดอก
ประตูไม่แพง แต่ของเขากับแพงอยู่
ไปจะเสียแพง
ซื้อประตูพลาสติกเราแปะลอยเนาะ
ซื้อมันไปสีซื้อ
พ่นสีเอา
มีเรื่องงานประตูประตูไปอยู่ใต้ตัวมีแต่เฮาตัวเปิด
เออ นี่นี่หรอ เทศแบบว่าถ้าสีบันไดพี่น้องมันจะมันบ้านมันก็ดูใหม่ขึ้นมากเลยอ่ะดูแบบ สวยงามขึ้นมากเลยนะครับมีสร้างพิเศษค่ะสร้างกิตติมศักดิ์นะคะ เปิดไฟไว้ก่อนเพราะว่ากลับมาเพื่อมันคำ เพื่อมันคำถึง ทารอบบ้านเลยนะคะทุกคนหลังบ้านกับกิฟระบงระเบียงไม่อันกิฟให้เบิร์ดเลยค่ะพี่น้องราวเหล็กเราแล้วก็เป็นสีเดียวกันทั้งหมดแต่ว่าทางในนี้มันไม่มันมันเป็นสีดำไปได้เลยเธอ ในนี้มันเป็นสีดำไปเลยนะเลยนะทั้งบ้านนะ
แม่เบิ้งมันก็เป็นสีดำเหรอเอามาแนมดีดี
เออ เนี่ย โอ้ยนี่หน่อยกิน โอ้ย
บ้านก็เลยดูเป็นบ้าน
เจมเจมเพิ่นบ่เป็กใส่แก้วจะได้เพิ่นเป็กใส่แก้วเป็กแก้วหน่อยแก้วเป็กผู้เด้ สร้างว่าเป็นเหล่าผสมนะเพิ่นสิไงแล้วหันเนาะ เขาจะมาผสมเหล่าใส่น้ำโคกไว้เพิ่นแน่เนาะ สวยงามตามท้องเรื่องนะคะอุ้ยแดดกำลังตกพอดีมึงนี่สวยบักคัก ถ้าหลังคาบ่เจม เอาสร้างคือหัวฮือระบาดหนึ่ง
อันนี้ผ้าชั้นใหญ่นี้นะเด้อทั้งมือทั้งหมื่น
ง่ายไปใส่
อยากไปทั้งหลังตัว นี่ โต๊ะอันนี้ที่มาอยู่ยังขางกูฉันก็บอกหลายเทื่อ
มันก็อยู่ข้างบ้านพูดเลยเขาอยากเอามาอย่างฮือมันนะฮือ
มันใหญ่มากง่ายมันเกิดฉันนะดี
เออ เดี๋ยวอันไทยจะมาใหม่ก่อน
มันจะได้นั่งได้ถ้ามันอยู่หลังบ้านนะเพราะ
บางหน่ะมานั่งได้
มันจะโฮม
เอาอัน อยู่ไหนล่ะอันนั้นน่ะ เราไปปูตรงไหนวะ เราไปปูตรงไหนคืออ่ายาเทียมน่ะ
มันพังแล้ว
บอก เดี๋ยวจะสิซื้อมาไว้ทานางอยู่ อ้าวไม่เก็บจานอ่ะกินเสร็จทำไมไม่เก็บจานอ่ะ
เนี่ยจริงก็ว่าจะปลูกก็ไม่ได้ปลูกเชื่อได้มีอย่างข้าง
เฮ้อลูกหลานผู้ใด หีแม่มึง ไปใส่ละแม่มัน แม่มันไปใส่ละ ทีมบริการพะแน่
บริการว่าเป็น
บริการสร้างหนาแก้วหนา
ว่าช่วยจะบริการ จะมีแต่นั่งกิน
เปิดให้เพิ่นลิ้นให้เพิ่น
เปิดตำรวจคุยบ่เป็น
มันมีนะเปิดอยู่ไง อืม เดี๋ยวไปซื้อเขาเขาจะเอากระเป๋าไปด้วยเหรอ
บอกฉันมาแต่งหน้า
เออเอาไปในบ้านก็ได้ สวยงามมากค่ะอันสร้างอันเขาสิติดจะได้ใบอัน อย่าเที่ยมันพื้อวืบนะจ๊ะ แมน ลมพัดมันเหี่ยวพอบ่อยู่พวกหนูเองเมื่อนั้น กาวบ่เทพบ่หนูว่า
หลอกกันอันนั้นที่ว่าหลอกกันนำบ่ เจ้าก็ไม่เคย
กาวสองหน้าบ่คือกาวคันเทพบ่ที่เขาใส่ตะกี้นะ
ไม่บอกอันนั้นจะเลิกเลิกกันนำ ก็เอาหัวมันใส่
เพื่อหื้อออกสิบ่
แล้วก็ต้องเพื่อหือออกเด้
กระซิบยังหนักเอาทางดอกไม้หน่อยไปตั้งเทะเลไปทางโดน
เออเอากระทะทำไมใส่ดิน
เออกระทางดอกไม้ปูแบบเออไว้บนบ้านน้ำ
เอาไปซีมุมนะมันก็อยู่ละ
แล้วหนูอยากได้อันไหนพร้อมด้วยค่ะสร้าง หนูอยากได้อันนี้ยืนออกมาพร้อม อันมองไปบ้านสวนในขนาดนี้นะจ้าผมอยากได้อันเป็นหลังคายืนออกมาตะกี้ฝนตกมันแบบว่า มันสาดเขานากระโจกแม่จ้า แม่นค่ะเอาออกมาข้างนอกจังสิ
นี่สิได้ใส่ค่าอยู่ข้างหลังคือกัน ไม่สารละใส่หน้าต่างเนาะ
ข้างล่างเพิ่นก็จะเฮ็ดคือจังดาดฟ้าตัวนี้ล่ะ
จะไม่หน้าต่างมัน เสียหายเร็ว
พอจะเออต่อออกมาข้างนอกเฮ็ดเถิบออกมาข้างหน้าจังซี่แม่แต่ว่าแดดมันส่องกับส่องทางนี้ทางนี้นำฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็สิออกมายืนออกมาจักนิดนึงฝนมันสาดใส่กระจกนะคะ ฟังนะเพิ่งจะต่อไปข้างนอก มันจังได้ใหญ่ๆเนาะผมว่าเนาะให้เป็นดาดฟางสินะเพิ่นสิดาดฟางสิแม่ เอาข้างบนมันจังแบบเป็นหมองนางหมองหยาง
นั่งอยู่แต่หันโมแนะนำ เป็นที่โล่งสิ
เฮ็ดหลังเฮ็ดหลังคาใส่สิบ่จ้ะ
แต่ให้มีหลังคา
ก็อยากเพิ่นก็อยากเฮ็ดหลังคาอยู่ตอนนี้แต่ว่าอยากเฮ็ดเป็นหลังคาใส
ยังไงก็ได้ขอให้มีหลังคา
เนาะ บางเดือนมันมันกลางเว้นมันก็นั่งบ่ได้ซ้ำสิแม่จ้ะแต่ว่า เพราะว่ามันหมอกมันลง
ไม่ไงเขาเคยเห็นเขาเห็นแล้วมันมีปัญหาไง
เออ
เขาไปแบบไปชมวิว
เฮ็ดแต่หมองนี่ล่ะหมองนั้นกัน มึงกูสิหมอกเอาอยู่หีแม่มึง พี่เพิ่งถ่ายคลิปอยู่เพิ่งทำงานอยู่อย่าเพิ่งกวนพี่เพิ่งนะคะ
ครับ
ครับเพิ่นว่า
นั่งค่ะ
โอ้ย
ตะกี้ให้นั่ง
บ่แม่นแน่หน่อย
นั่งนั่ง อย่างนี้มันหนาหนาวมันหมอก
หมอกมันลงแห้งไหมค่ะเพราะผมก็เลยบ่ได้ อยากให้หลังคาแบบที่เป็นเป็นโค้งเป็นโค้งขึ้นซื่อๆแต่ผมอยากได้แบบมัน
ยี่ห้อไหลตัวตั้ง
มันเปิดปิดได้จังซี่แม่จ้ะ
ไหลตัวมาลำ
เป็นคือจะเป็นผ้าใบเป็นหยังจังซี่แม่ค่ะแล้วว่าปิดหลังคาไว้จังซี่นะ
เป็นโลดไอ้เบิ่งเพิ่นขนมหมด
แต่กสิกสิคุยกับสร้างก่อนนะคะว่าสิเส้นไว้ปีหน้าตั้งใจ
มันก็บ่ได้เมียได้แต่
ปีหน้าท่านว่า ท่านว่าปีหน้ากระจาย
มันว่าง
อืม
งานเต็ม
ขนาด ขันใจเลยเดี๋ยวว่า
โอ้ถ้ามีเงินสดเมื่อใดก็ได้บ่ ว่างซุมือเนาะ เดี๋ยวเพื่อนจะได้ไปเบิ่งกันลูกบิดมาไหว้เฮ็ดใหม่นะครับลองไปว่าประตูห้องห้างแล้ว
แม่ว่าซูมีเงินแล้วบ่ กูกระเบื้องน่ะ
กูก็บังใส่
หลังบ้านบ่
ปวด
ซะสิยากอยู่บ่ท่องแม่เท่น ท่องอีแม่ดิ
เอาบ่เกี่ยวกับเราแล้วว่ะ
บ่เกี่ยวบ่
เขาบอกให้เฮ็ดตังโด
แต่แต่
เขาบอกเลย
เออฮันดิ
เพิ่นว่าเขาสิมีเงินอยู่บ่เพิ่นว่า
ตะกี้เราเขาบอกว่าจะฝากเฮ็ดหยังก็ฝากเฮ็ดเด้อแม่ แล้วก็บ่เฮ็ดจักเทื่อ
เออบ่ยากดอกค่ะสนุด
สิให้เราไปหาไผ
เออสนุดอยู่ไส เออ พอได้เนาะ จักเราจักล้านหนึง
อยู่อันอยู่ที่ดินเพราะว่ามันยังอันนี้บ่ได้
เอาขึ้นบ่ได้บ่
เออ
เอาเป็นหยัง
มันไทยถอนบ่ได้ชื่ออีพ่อแม่ ก็เนี่ย
โอ้ ตัวนี้นำบ่ เบิดเบิ่งนี่บ่ อันนี้คอยเส้นนะ เออก็เป็นเพื่อนเพื่อนแผ่นเดียวกัน อุ้ยหัวออกท่องๆแล้ว มานี่ก่อนสวัสดีพี่น้องคะเดี๋ยวขออนุญาตลงไปอันนั้นก่อนเดินทางม่านอันอะไรพี่น้องคะวันนี้มาคุยเรื่องงานนะคะมาคุยเรื่องงานเรื่องอ่าที่จะได้เซ็นสัญญาหมอลำนะคะ ทุกคนคะในวันที่สิบหกนี้นะจ๊ะน้องผมก็เลย ลงมา เอ่อทางสกลนครนะคะ ทุกคนค่ะเดี๋ยวขออนุญาตก่อนนะคะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกันแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ